สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆจากบ้านริมหนองบึงกาฬนะคะ เช้านี้ 8 องศาค่ะ 8 องศาตอนตี 5นะคะ องศา แต่สายๆมาช่วงนี้ก็ประมาณสัก 10 องศาได้นะคะ อากาศหนาวมาก ชงกาแฟร้อนๆกินตอนเช้านะคะ ช่วงนี้มีเวลาขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็มีเวลาจะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกันแล้วเนาะ หลังจากที่ประมาณ 4 เดือนที่ผ่านมาไม่มีเวลาเข้าไปหาเพื่อนๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มโผล่ไปช่องโน้นช่องนี้แล้วนะคะ แต่ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของช่องเพื่อนๆนะคะ ทุกคนแบบพุ่งไปเร็วมากนะคะ ในขณะที่ตัวเองก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ ดีใจด้วยนะ ช่องทั้งหลาย <laughs> ตอนเช้าๆก่อนไปทำงานก็จะมานั่งจิบกาแฟนะคะ จิบกาแฟชมแคคตัสของตัวเอง ช่วงไปทำงานโซนนี้ที่มันเป็น ชั้นวางแคคตัสที่ทำเอง มันโดนแดดแรงมากค่ะ ดูสิ ทำให้กระถางมันไม่ค่อยเก็บน้ำเลยค่ะ แล้วก็ รดน้ำเข้าไปแต่ว่าใบมันก็จะแห้งอยู่นะคะ ดูบัวบกโขด ผ้าเช็ดพื้น บัวบกโขดแห้งเหี่ยวนี่ อันนี้ ตัวนี้โขดยังดีอยู่ แต่ว่าใบที่มันงอกมามันสงสัยน้ำไม่พอนะคะ มันก็เลย เหี่ยวแล้วก็ ร่วงไปเลย อันนี้จะเป็นเก๋งจีนว่าจะเอามา กู้ชีวิตเอามาจากบ้านสวน บ้านสวนยินดีพรเจริญนะคะ ตัวนี้ม้าเวียน ม้าเวียนก็ค่อนข้างจะแห้ง เดี๋ยวเก็บเข้าร่มก่อนนะคะ มุมนี้มันโดนทั้งลมแล้วก็แดดจัดๆนะคะ มันก็เลยแบบ คุมอุณหภูมิไม่ได้นะคะ คุมความชื้นไม่ได้นะคะ เพราะมันแห้งเร็วดูดิ อันนี้เหมือนจะตายไปแล้ว ตายไปแล้วกระถางหนึ่งนะคะ สับปะรดสีค่ะ ซื้อมากระถางเดียวแหละ 50 บาท แต่มันแยกได้3ต้น ตายไป2 <laughs> เหลือต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินให้มันอยู่ บรรยากาศรายรอบบ้านนะคะ รอบๆบ้าน ลมแรงมากค่ะ มุมจิบกาแฟอีกมุมหนึ่งนะคะ ใต้ต้นไผ่กิมซุง แต่ตอนเช้าช่วงนี้มันมานั่งจิบกาแฟไม่ได้ค่ะ มันหนาวมาก นู่นเรือนเพาะชำ ที่ช่วงนี้มะแป่ม แล้วก็ ผักสาบนะคะกำลังฟื้นฟูอีกรอบนึงนะคะ ใกล้จะได้จำหน่ายแล้วนะ ใครสนใจต้นพันธุ์ผักสาบ แล้วก็ต้นมะแป่มก็ติดต่อได้นะคะ คอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ เดี๋ยว หรือฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆบ้าน1 ปีผ่านไปต้นไม้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าผักค่อนข้างเยอะนะคะ ปลูกไว้หลังบ้าน เพราะว่าช่วงหน้าบ้าน ยังต้องต่อเติมอีกนะคะ โอ้ แสงตะวันอยู่ทางโน้น จันผา จันผาช่วงฝนงามมาก แต่ว่าช่วงนี้ทำไมเหลืองๆก็ไม่รู้สงสัยโดนแดดแรงไปนะคะ โอเคค่ะ เอากาแฟเช้ากับบรรยากาศยามหนาวมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย